จริงๆแล้วเป็นการแก้ไขพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. 2484 คือแก้ไขตัวมาตรา 7 ก็หมายความว่ายกเลิกมาตรา 7 ไม้หวงห้ามที่เป็นชนิดเดียวกับไม้ตามพระราชบัญญัติกฎหมายป่าไม้จะไม่ถือว่าเป็นไม้หวงห้ามในที่ดินกรรมสิทธิ์และที่ที่รัฐอนุญาตให้ใช้ประโยชน์กฎหมายใหม่ที่เราแก้ไขเมื่อต้นปีที่ผ่าน ไม้157ชนิดเนี่ยถ้าไปอยู่ในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องขออนุญาตก่อนตัดเหมือนสมัยก่อนแล้วสามารถตัดได้นะครับแปรรูปเพื่อการใช้สอยได้หรือแม้แต่เอาไปขายได้หรือส่งออกก็ได้ด้วย เจ้าของที่ดินก็จะต้องถ่ายรูปไว้ก่อนตัดระหว่างตัดก็ถ่ายรูปเก็บไว้สมมุติถ้าท่านจะแปรรูปท่านก็ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะฮะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมารับรองซะหน่อยเวลาเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจไม้ก็จะได้มายืนยันว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ที่เกิดจากในที่ดินกรรมสิทธิ์